ปีนี้เป็นปีกระต่าย กระต่ายในภาษาจีนออกเสียงว่า兔 อักษร兔มักทำให้ผู้คนเนี่ยสับสน และก็ใช้ผิดใช้ถูกเขียนผิดเขียนถูกปนเปกัน 兔 กับ 免 ต่างกันเพียงแค่ว่า 兔 มีจำนวนขีดมากกว่า 免 เพียงแค่1ขีดหรือ1จุดเท่านั้น วันนี้เรามาแยกแยะกันเลยนะครับ 兔 แปลว่ากระต่าย ไป兔 ก็คือกระต่ายขาว ถ้าเราต้องการอยากจะอวยพรให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีความสุขในปีกระต่าย พูดว่า兔年快乐ถ้าต้องการบอกเขาว่าขอให้มีความสิริมงคลในปีกระต่าย พูดว่า兔年吉祥
คำว่า 免 เมื่อเทียบกับคำว่า 兔 แล้ว จะไม่มีจุดสุดท้ายค่ะคำว่า 免 แปลว่า ไร้ ปราศจาก ปลอด ละ ละเว้น ยกตัวอย่างเช่น 免费免 แปลว่าปลอด 费 แปลว่าค่าใช้จ่าย ปลอดค่าใช้จ่าย หมายถึงฟรีนั่นเองค่ะคำที่สอง免税店免 แปลว่าปลอด税 ภาษี 店 ร้าน免税店 จึงแปลว่า ร้านปลอดภาษี หรือ duty free นั่นเองค่ะ และ闲人免进闲人 แปลว่าคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือคนนอก免进 ก็คือห้ามเข้า เพราะฉะนั้น闲人免进 แปลว่า คนนอกห้ามเข้า ดังนั้นถ้าเราเห็นป้ายที่มี 4 ตัวอักษรนี้ ให้รู้เลยค่ะว่า คนนอกห้ามเข้า วันนี้เหล่าชื่อพี่ฮั่นมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 มกราคม 2023 โรงเรียนสอนภาษาจีนเพียรอักษร จัดโปรโมชั่นลดคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สถึง 15%เลยค่ะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้สามารถคลิกเข้าไปสอบถามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ